ก็สวัสดีกันด้วยนะครับผมอยู่กับผม Kn KZ อีกแล้ว วันนี้ก็จะมา เปิดกล่อง L L อีกแล้ว L เปิดกล่อง L แม่งทุกคลิปเลย กล่องเหี้ยอะไรมา เปิดหมด เสียงเกมดังไปไหมเนี่ย ไม่น่าจะดัง น่าจะเบาซะด้วยซ้ำ ก็ อยู่ไหนวะ กล่องที่จะมาเปิดวันนี้ก็จะเป็นกล่องตรุษจีน อะไรก็ไม่รู้อ่านไม่ออก Riven Red ที่อะไรสักอย่าง River Red นั่นแหละ อ่านยาก ไม่หรอกกูตกอังกฤษ มันไม่ได้อ่านยากหรอก ไอ้เหี้ยแล้วไม่เหลือให้กูซื้อ5ใบด้วยนะ ซื้อได้อีกกี่อันนะนี่ ก็อาจจะกระตุกนิดนึง ยัง ใช้โน้ตบุ๊กกากๆอัดอยู่อีก อ้าวหมดแล้วล่ะ ก็ผมก็เติมไปทั้งหมด 1,000 แล้วตอนนี้มันมีโบนัสพิเศษที่ว่าอะไรวะ ที่เติมแล้วได้โบนัสคูณ2 RP ไม่ใช่ได้ RP คูณ2นะ โบนัสพิเศษคูณ2หลายคนอาจจะงงก็ปล่อยให้งงต่อไป ไม่อธิบาย เปิดกล่องเลยแล้วกัน อาจจะได้ยินเสียงรถหรือเสียงประทัดอะไรก็นะ ช่วงตรุษจีน อะไรอ่ะ เหี้ยนาติลูสอยากเล่นพอดี แต่ไม่มีแชมเปี้ยน <laughs> จะสังเกตว่าเห็นหมัดกับเกาะนี้ใช่ไหม ผมไปแอบเปิดมา5กล่องแล้ว ได้ Legendary กับได้บรอมเนี่ย ได้ Legendary ของไอโลกิ เอ้ยโลกิ <laughs> โลกิเหี้ยเลย คอกิ ไอเหี้ยโลกิน้องชายทอ ฟาก เอาให้มันไม่เจ๋งก็พอ ยังไงก็ได้ คลิปที่ผ่านมาก็รู้ๆกันอยู่ ไม่เจ๋งสักคลิป อาจจะเป็นคลิปนี้ก็ได้ที่เจ๋ง เสียงอาจจะไม่ตรงกับภาพนะครับผม คอมกาก SKT Elise น้องแมงมุม เอ้ยเดี๋ยว อีพิกอะไรมันไม่คิดจะมาหน่อยหรือวะ อีปงอีปิกเนี่ย โอ้ อากาศก็ร้อน ฝนไม่ตกเลย อะไรอ่ะ โอ้สวยสวย skin นี้สวย สวยแต่ว่า ไม่ได้กำไรเหี้ยอะไรเลย กำไรอยู่ที่ใด Golden Rig มันอ่านว่า Rig ป่ะ ไม่รู้อ่านว่าอะไรอ่ะ อ่านว่า Rig แล้วกัน อุ้ย โต๊ะคอมโยก โหดร้ายเกิน ได้ไรเอ่ย นาซัต โอ้ skin นี้ ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ เหมือนมีเกล็ดเหี้ยอะไรขึ้นตามตัว เป็นโรคกลัวรู <laughs> ไอ้เหี้ย Golden Rig อีกแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยว กูไม่อยากได้ gem store หรอก เพราะเวนกูก็ไม่เล่นจะเอา gem store ไปแลก ไอโซสเลเตอร์ก็ไม่ใช่เรื่อง อะไรอะ ชิวาน่า เมียนี้แล้วว่ะ มี Star Guardian เอ้ย Star Guardian ที่อะไรล่ะ Super Galaxy หลงชื่อชิบหาย เปิดกันรัวๆ เราจะทำคลิปสั้นๆ เพราะคลิปก่อนหน้านี้บ่นเยอะมาก เปิด 20 กว่ากล่องนี่แหละ แต่บ่นเยอะชิบหายเลย เดี๋ยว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  เอ้ย มึงสวยเว้ย กูชมเว้ยว่ามึงสวย มึงไม่ต้องเหลิงที่กูชมก็ได้ ไอ้เหี้ย มึงจะมาซ้ำทำควยเลย หัวร้อนแล้วหัวร้อน หัวร้อนแล้ว ได้ชาโคซ้ำนี่หัวร้อน เดี๋ยว ไอ้เหี้ยนัดกันมาปะเนี่ยนอติลุสกับคาม่าเนี่ย เดี๋ยวมึงนัดกันมาใช่ไหม ไอ้เหี้ยชัดเลยนอติลุสกับคาม่านัดกันมา Come here Legendary Man หืม อ๋อ น้องแมงป่อง ติดสตันอยู่ skin เหี้ยอะไรวะ อะไรอ่ะ ได้ทำการชักชวนนะอ๋อไม่เล่นก่อนไม่เล่นก่อนถ่ายคลิปอยู่ครับ ไอ้เหี้ยรถวิ่งผ่านเยอะจังกูลงไปตบดินให้หมดเลย เฮ้ย มีแวว อันน่า อันน่า แต่กูไม่เล่น ไม่เป็นไร เป็นสิริมงคล ID เว้ย Golden League อีกแล้ว กูบอกกูไม่อยากได้ Golden League ไง เดี๋ยวกูเอามารวมเป็นกล่องแม่งให้หมดเลย หัวร้อนนี่หัวร้อน แฮชแท็กอันนี้กูก็ได้แล้ว Golden League มึงไม่ต้องก็ได้นะวันหลัง ไม่ชอบ เฮ้ย เฮ้ย ไอ้เหี้ยเพิ่งพูดถึงโซสเลเตอร์เวนไปเมื่อตะกี้เอง ไอ้เหี้ยมันมาแล้วล่ะแย่เนาะพ่อมึงตาย เดี๋ยวแล้วกูจะเนอทำไมนี่ เดี๋ยวสำเนียงเพี้ยนแล้วกู ไอ้เหี้ย คลิปที่1ก็ได้แฮชแท็กอันนี้ คลิปนี้คลิปที่เท่าไหร่นี้ คลิปที่3ได้โซสเลเตอร์เวน โอ้โห เย็ดเค ไปเลยครับ แต่กูไม่มีเวน กูไม่เล่นเวนด้วย ไม่เป็นไร สิริมงคล ID <laughs> ไอ้เหี้ยฟินแล้ว ฟิน คุ้มแล้ว ไม่ต้องเปิดต่อได้แล้วนี่ โอ้ ฟินเวอร์ ชื่นใจ อะไรอีกอันนี้ อีปริก ตัวอะไรอ่ะ เหี้ยอะไรนี่ บรอมเหรอ มันหน้ากากเสือบรอม ใช่บรอม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเร็วดิ มันคือบรอมใช่ไหม บอกกูที ไหนวะ อยู่ไหนวะ นี่ไง เออ ชัดเลย ไอ้สัตว์และอีปิกทั้งคู่ what the fuck กูเลือกไม่ถูก โอ้ ฮะ คิ้วขมวดเลยเฮีย โอ้ shit หยีกมาทำเฮียอะไรวะ Golden Rig อีกแล้ว พ่อมึง เดี๋ยว กูบอกว่ากูจะพยายามไม่บ่นนะเฮียบ่นเยอะชิบหายเลย หัวร้อนนี่หัวร้อน หัวร้อนกับหยีกเมื่อกี้ อะไรอะ อีเวอรีนอะแทงโก้อีเวอรีน เฮียไปเต้นแทงโก้ไปมึงชิบหาย โอ้ ไอ้เหี้ย เมื่อกี้ได้อะไรวะ ได้หมัดอะ อยากได้ไอคอนของวีอะ เฮ้ย skin ไม่ขาย ชิบหายของตัวอะไรวะเนี่ย ซิงเกตอ๋อไอที่ใช้โล่ใช่ไหมวะ กูได้ลีกแล้วเดี๋ยวมึงได้เป็นกล่องกูหมดแน่ ไอสัตว์กูได้ยินเสียงจุดประทัดมาจากไหนวะ ไอ้เหี้ย น้องโล่ พ่อมึงเถอะ พูดถึง skin นี้ไม่ค่อยมีคนใช้นะ เดี๋ยวไอ้เหี้ยมาบ่อยจังวะ Golden League มึง ชัดเลยเสียงประทัดกูใส่หูฟังกูยังได้ยินเลย <sighs> อ๋อกูเข้าใจว่ามึงไม่ขายแล้วกูเข้าใจ แต่กูเปิดได้มึงบ่อยมาก เปิดได้มึงบ่อยไม่พอนะมอนโด skin นี้ด้วย เปิดได้บ่อยไม่พอไอ้เหี้ยรวมกูยังได้แม่งเลย ชิบหาย กูจะเน่อทำไมเนี่ย ฮะ ทารอน ไอ้เหี้ย skin นี้ไม่สวยอยากได้ skin ทีมกับอะไร dragon เหี้ยอะไรสักอย่าง เดี๋ยวลีกมึงมาบ่อยเกินไปแล้ว มึงเตรียมเป็นเครื่องสังเวยได้เลย ฮะ ปาร์ตี้ดาเรน ใช้ได้นะเอ้ากูนึกว่า epic นะเนี่ยพูปาร์ตี้ดาเวน เอ้าเป็นธรรมดาเหรอ สัตว์กูนึกว่าพูปาร์ตี้ทุกอันเป็นระดับ epic กูได้หมัดเยอะมาก ข้างบ้านเขาจุดประทัดกูมานั่งเปิดกล่องแอลดีๆชีวิตดีๆไซร่าไอ้เหี้ยกูไม่เล่นไปทำฟาร์มไปมึง ปลูกต้นไม้ทั้งเกมโคตรรำคาญ เดี๋ยว Golden League มึงมาเยอะเกินไปแล้วเย็นนอ Come here Legendary man ไอ้เหี้ยมันง้างนานจังวะ อามูมูมันไม่มี Legendary ใช่ไหม <laughs> Letter King อามูมูไอ้เหี้ยอามูมูทุก skin มันต้องร้องไห้หรือไงวะ คอนเซปต์มันคืออะไร กูยังไม่เคยไปอ่านประวัติของแม่งเลย ฮะ อ๋อ ไอ้ skin นาผู้ดีปาตึก ปาตึก อะไรอ่ะ หมัด เอ้า ไม่ใช่หมัด บั้งบั้งบั้ง เกาะไหล ไปเลย เหลือกี่กล่องวะเนี่ย Legendary เดี๋ยว นูนูมันมี Legendary ตัวเดียวอะ ไป โกลเด้นอีกแล้ว เหี้ยรำคาญนี่มาโกลเด้นลีกนี้หัวร้อนแล้วหัวร้อน ไอ้เหี้ย หึ ตัวอะไรอ่ะ ไอ้เหี้ยมีเสียงประทัดไม่พอมีเสียงรถพยาบาลด้วย มอไฟอ่ะ skin ไม่ขายแล้ว หน้าตาอุบาทชาติชั่วมากเลย ไอสัตว์โกลเด้นลีกมาบ่อยจัง ได้ข่าวว่าของจาก gem store มันมีอยู่กี่อย่างนะ 2-3 อย่างไหม กูก็ได้2อย่างแล้วนี่ ก็ ไม่ต้องการ gem store แล้ว ไอสัตว์ skin ควยอะไรนี่ What รู้แล้ว skin เหี้ยอะไรที่แม่งสวยๆ แต่ไม่ต่างจากคลาสสิกเลย มันสวยแค่สีผ้าคลุม มา ไอ้เหี้ยแล้วมึงจะเหลือเศษให้กูอันหนึ่งไหมวะเนี่ย อ๋อ เข้าใจ มึงจะให้กูไปรวมกับ Golden League ใช่ไหม Epic Skin ขอที่มันคุ้มๆหน่อย High Noon Jhin is High Noon ไอ้เหี้ย ไม่เล่นจิน 4อันได้ skin ที่เราไม่มีถาวร แต่กูก็ขาดเยอะมากเลย โอ้ fuck Dragon Knight Mordekaiser โอ้ย ตัดคลิปแป๊บหนึ่งนะครับผม เรามาต่อกันเลย ไอ้เหี้ย แม่งจุดประทัดข้างบ้านกูของจริงเลย มาต่อกัน Legendary come here man Dunk Master come here man <laughs> โอ้ shit fuck พ่อมึงตาย กูรู้ว่าเป็น skin ที่ไม่ขายแล้วเว้ย กูเข้าใจ แต่กูไม่ต้องการไง ไอ้เหี้ยแล้วเหลือเศษโคตรเยอะเลย กูได้ลีกมึงมา <laughs> ไอ้เหี้ยชอบเสียงมันว่ะ เสียงระเบิดแล้วแต่เหี้ยนี้ยังหมุนไม่หมดเลย ยังหมุนอยู่เลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อย่าจุดต่อนะมึง เหี้ยกูขี้เกียจตัดคลิป เดี๋ยวมันมาทีละนัดทีละนัด ไอ้เหี้ยกูไม่เล่น กูอัดคลิปอยู่ ไอ้เด็กเปรต ไอ้ลูกปนก อ้าว เดี๋ยว หมดอายุวันที่ 28 กูอัดวันที่ 27ไอ้เหี้ยชอบเสียงว่ะ คอมกูค้างเลย ไม่น่ากดเล่นเลย รู้ว่าคอมกากอยู่แล้วไอ้เหี้ย เอ้ากดผิด ไปเลย ระเบิดเป็นโกโก้ครันช์ โอ้ ได้5กล่อง ชิมี มาแล้วก็เปิดกล่องปกติกันต่อเลยนะครับผม กล่องปกตินี่ไม่ค่อยหวังอะไรมากจากกล่อง เห็นไหมมาถึงก็มอกันหน้าเลย <laughs> ไอ้เหี้ย ใจเย็นนะ Come here man come here Regenerate come here man เหี้ยอะไรเนี่ย ดาเลียส เออ ก็ดี แต่กำลังจะโดน nerf นี่หว่า กูอัพคลิปไปน่าจะโดน nerf พอดี <laughs> Fuck เออ เอามาก็ได้ เฮียกูยังไม่ซื้อแชมเปี้ยนแม่งเลย Fuck Fuck you man ไอ้เหี้ย แชมเปี้ยนชาติ กูหัวร้อนเพราะกล่องธรรมดามีแชมเปี้ยนชาร์ดโอกาสออกเยอะกว่า skin อีกไอสัตว์ เหี้ย ออกเยอะไปแล้วแชมเปี้ยนชาร์ดนี้ Snow Day บรอม แบน ตัวเหี้ยอะไรวะ ไอตัวที่ไป ที่อันติมันกลางซอนยาให้เพื่อนทั้งทีมใช่ไหม ชัดเลย ไม่ใช่ทั้งทีมอะทุกทีมเลย มา เข้าสู่ช่วง หัวร้อนเกมมิ่ง ไหนวะ รวมสุ่มใหม่ Come here man Regenerate come here man อะไรวะเนี่ย ตัวไอ้ไรอ่ะ อ๋อนี่คือกูยังไม่มีแชมเปี้ยนมันเลยมาดองอยู่ตรงนี้ ไปเลยน้องซิงเกิลเกตเวย์ เผลอไปกดคลิกขวาตลอดเลย กาเรนอ่ะ อ๋อ ไอ้เหี้ยกูต้องการ skin ใหม่กาเรนเว้ย ไปเลย ซิงเกิลเกตเวย์ และอีลิทได้มา2 skin อะไรวะเนี่ย เวก้าไอ้เหี้ยกูมี เสียงไม่ดังมากนะ คงไม่ได้ยินหรอกมั้ง ไม่ตัดคลิปเลย ขี้เกียจ โอ้ shit แอดนี่กูมี skin จะครบแล้วแอดนี่ ไปเลยเหี้ยไอตัวเป็ดนี้นี่เกลียดแล ยีกด้วยสัตว์ หัวร้อนนี่เริ่มเกิดอาการหัวร้อนนี่ Come here man come here man เดี๋ยว มันต้องมีอีกดิ ไม่เอาสกง skin หวาดที่อะไรนะ โอ้โหลุงซันต้าพ่อมึง โอซันต้า คือซันต้าที่อายุเยอะแล้ว ควรเกษียณได้แล้ว มอไฟก็ไม่เล่นไปเลย อ้าว กดผิดโอ้ อันนี้ก็ไม่เล่น น่าจะได้อีกครั้งหนึ่งละมั้ง เพราะมีตัวไม่เล่นเยอะมาก หืม หืม อย่างนี้เลยกู ไอ้สัสกูไม่มี แต่แคนซิโอเปียก็น่าเล่นอยู่นะ อะไรอีกตัวหนึ่งดี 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 ไปเลย มอร์ดิไคเซอร์ ไม่เล่น คลิปนานมากบอกตรง ฮะ อ๋อ skin อีเวอร์ลีน โอเค โอเค ก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้า อาจจะเป็นคลิปเปิดกล่องหรือคลิปเล่นแอล ก็ว่าไป นะครับผมก็ฝากติดตามช่องผมไว้ด้วย ช่อง Ken KZ นี่แหละ ไม่ได้ก๊อปชื่อพี่ขวัญมานะ เขียนไม่เหมือนกันนะ ชื่อนี้คิดตั้งแต่ยังไม่รู้จักพี่ขวัญนะ บอกไว้แค่นี้แหละ ฝากติดตามไว้ด้วยนะครับผม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ